ข่าวแต่เช้าเลยนะ พระใหม่นะไปติดธงหน้าวัดเพิ่งบวชได้20 วันเนี่ยไป3 รูป โดนไฟช็อตนะ ไม้ไผ่ที่จะไปปักธงตะขาบอะไรของเขานะ นี่ธงตะขาบมันปักไอ้งานกฐินไม่ใช่เหรอวะ และไอ้ไม้ไผ่ไปโดนเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าแรงสูงหรือไม่รู้แรงสูงไม่สูงไม่รู้แต่มรณภาพ2 รูปอ่ะนะรอด1 รูป วัดนั่นนะ นี่ดูในข่าวก็รู้แหละ เพิ่งบวชเองที่20 วันนะ เนี่ยแหละสิ่งที่ ถามความรู้สึก ก็มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของพระอีกแล้วอาตมาก็พูดอย่างนี้แหละ ไปเพื่ออะไรอ่ะติดธงเพื่อเตรียมงานสงกรานต์เตรียมงานอะไรฉลองศาลาศาลาอะไรก็ไม่รู้นะ อาตมายึดหลักศาสนาพุทธเข้าใจไหม แล้วก็พุทธประวัติมีไหม ฉลองพัดยศฉลองนั่นฉลองนี่ฉลองศาลาฉลองโบสถ์วิหารเจดีย์ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยพาสาวกอะไรมาฉลองอะไรอย่างนี้ นะแล้วไปติดธงติดป้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ ใครจะทำก็ไม่ได้ว่านะ แต่อาตมาทำตามพระพุทธเจ้าทำตาม เนี่ยพระพุทธเจ้าเคยให้ทำอะไรก็ทำพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำ ก็ไม่ต้องไปทำมัน นะแค่นั้นแหละ